โอเคครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาอยู่กับ Evade อีกแล้ว ห่างหายกันไปนาน ไม่ได้เล่นโคตรนานเลย เล่น Minecraft บ่อยไปหน่อย กลับมาเล่น Evade กันหน่อยเนาะ ช่วงนี้เล่นแต่ Minecraft ไม่ค่อยได้เล่น Evade เลย โอ้โห เต็มเต็ม ช่วยหน่อยเพื่อน มันหลบได้ด้วยเหรอวะ ไม่หลบดีกว่า ไอ้สกอนบอก มันมีแค่ตัวเดียวเหรอวะ ใครอยากให้ผมเล่นอะไร หรือแมปไหน เกมอะไรก็บอกหน่อยนะ ผมก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดี ช่วงนี้เบื่อไปหมดเลย ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไร แมปไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ โอ้ my god บ้านผมฝนตกเฉย ตั้งนานไม่ตก อัดคลิปมาตกเลย อะไรวะเนี่ย ฝนตกเฉย ถ้ามีเสียงฝนเข้าไปในคลิปก็ขออภัยด้วยนะ ตั้งนานไม่ตก อัดคลิปตกเฉย วางเทียนเอา ปรับแสงก่อนมองไม่ค่อย ตายเรียบเลย แล้วทำไมตัวเรามันส่องสว่างวะ ชึบ โอ้ยแรกโอ้โห ตาลายไปหมดแล้ว อะไรส้มๆก็ไม่รู้ มันคืออะไรวะ ไอ้ส้มๆเนี่ย เอ้า อะไรวะ โอเคมาเริ่มตาใหม่ ตาเมื่อกี้ ล้มไปตายเลย อะไรวะ ว่าแปลก ไม่ใช่เรา
No fiddlesticks.
อะไรวะ
What? No, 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 no fiddlesticks. No fiddlesticks. No fiddlesticks. What now?
คลิปนี้ล้มโคตรบ่อย
No fiddlesticks.
ฝีมือตกไปโคตรเยอะ
What now?
เล่นได้ไหมครับ Roblox ก็ไม่รู้จะเล่นอะไร เบื่อไปหมดเลย
No fiddlesticks. No fiddlesticks. What now? No fiddlesticks.
ใครอยาก ให้ผมเล่นแมปอะไรก็เม้นมานะ
What now? No fiddlesticks. What now?
ช่วงนี้โคตรเบื่อ การบ้านก็มี ครูก็ขยันสั่งงานเยอะชิบหาย ใกล้สอบแล้วด้วย ยุ่งไปหมด
No, no, fiddle, no, fiddlesticks.
ไป
What now?
ชุบชุบ ชุบ ตอนนี้ผมจะพยายามห้ามล้ม จะทำได้ไหมก็ไม่รู้
No fiddlesticks. What now? No, no fiddlesticks. What now? No fiddlesticks. What now? No fiddlesticks. What now?
พี่มาแล้วน้อง
No fiddlesticks. What now?
ก่อนอัดคลิปผมเล่นมาตาสองตา ก็เลยแบบ อะไรอะ
No
พิ้วหน่อยนิดนึง
What now?
เมื่อเช้าเพิ่งเล่นไป ตอนเย็นก็เล่นอีกรอบหนึ่ง มาถ่ายคลิป ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็เม้นมานะ
No fiddlesticks. What now? No fiddlesticks. What now? No fiddlesticks. What now? No, no, no,
เรียบร้อย
no, fiddle, no, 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 no fiddlesticks.
ล้มจนได้
What now? No, no, fiddlesticks. No.
เพื่อนจะลากไปไหน
What now?
โอ้ไม่เข้าใจคนประเภทนี้เลย
No fiddlesticks. What now?
โอ้ my god
Kids call epic fail.
โอ้ย อุ้ยเกือบ มาดีวะ
Lightning bolt shoot from my fingertips!
โอ้ my god
Lightning bolt shoot from my fingertips!
จะเข้าไปช่วยยังไงวะ นี่ไง มาแล้วน้อง ช้างแดง ต้องเรียกว่าอะไรดี ช้างเผือกเหรอ มันเป็นตัว ช้างสตรอเบอรี่ สังเกตดีๆมันเป็นสตรอเบอรี่ช้าง แต่ผมชอบเรียกว่าช้างเผือก เชโด ไม่ล้ม คลิปต่อไปจะทำเกมอะไรดี คิดไม่ออกเลย ใครอยากให้เล่นอะไรก็เม้นมา พูดกี่รอบแล้ววะเนี่ย มันไม่รู้จะทำอะไรดีแล้ว เกมต่อไปจะเล่นอะไรดี ผมไม่ค่อยกล้าเข้าไปเสี่ยง คือพื้นที่มันค่อนข้างแคบอะ ไม่ค่อยกล้าวิ่งเข้าไป ไม่ชอบพื้นที่แคบๆเลย รู้สึกมันเล่นยาก เสียงโคตรใกล้ โอ้โห วิ่งหนีไม่ทัน จะเล่นไม่ให้ล้มซะหน่อย เสียหมดเลย นี่แหละเหตุผลที่ไม่ค่อยชอบด่านแคบๆ ผมไม่ถนัดเลย จะอุ้มไปไหนวะ จะอุ้มมาหามอนทำไมวะ โอ้โห ชุบตรงนั้นก็น่าจะได้แล้วแหละ จะอุ้มมาทำไม แต่ก็ขอบคุณแล้วกัน มาทรมานโทรศัพท์กันหน่อยดีกว่า เปิดสุดทุกอย่าง จะรอดไหม กราฟิกสุดเลย ลดการเคลื่อนไหว เปิด เอ้ย ปิด เปิดมันปิดอยู่แล้วนี่หว่า เจอโบโบซะด้วย แล้วยังแหลก โอ้โห พอเล่นได้อยู่ เปิดสุดทุกอย่างเลย มาดูที่ว่าผมจะยื้อไปได้สักกี่นาที วิ่ง รู้สึกโคตรแหลกเลย อัดคลิปไปด้วย ไม่ชุบ ไปแล้ว ไปอย่างเดียว ไปดีวะ โหยังแหลก โหเล่นไม่ชินเลย ไม่ชุบแล้ว ไปแล้ว มาดูสิว่าผมจะอยู่ได้สักกี่นาที เอ้ย แล้วยังแรก โอ้ย ตาย ที่ก็แคบ แลกก็แลก โอเค ผมจบคลิปเลยแล้วกัน คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็รอติดตาม วันนี้ผมไปแล้ว บ๊ายบายครับ